สิบ ความจริงของชีวิตที่โหดร้ายแต่ต้องยอมรับ ชีวิตไม่เคยง่ายดายสำหรับใคร และไม่ว่าเราจะวางแผนไว้ดีแค่ไหนก็ยังมีความจริงบางอย่างที่อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้หมดหวังหรือสงสัยในตัวเองแต่มันคือ ความจริงของชีวิต ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และเมื่อเรากล้ายอมรับมันจะกลายเป็นพลังในการเติบโตและใช้ชีวิตอย่างมีสติ หนึ่ง ไม่มีใครจะอยู่ข้างเราไปตลอด แม้คนบางคนจะบอกว่าจะอยู่กับเราตลอดไปแต่สุดท้าย ทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเองบางคนมาเพื่อสอนบทเรียนบางคนมาเพื่ออยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งการยอมรับว่าทุกคนอาจจากไปในสักวันช่วยให้เราเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ในปัจจุบันมากขึ้น และพร้อมปล่อยมือเมื่อถึงเวลา สอง ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่คือคนที่ลุกขึ้นมาได้ หลังจากล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือเครื่องมือที่ขัดเกลาความสามารถและจิตใจของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สาม โลกไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป บางคนเกิดมาพร้อมโอกาสมากมายขณะที่บางคนต้องต่อสู้ ตั้งแต่ยังเด็กเราไม่สามารถเลือกจุดเริ่มต้นได้แต่เราเลือกวิธีตอบสนองต่อโลก ที่ไม่ยุติธรรมนี้ได้เราต้องเข้มแข็งพอที่จะไม่ปล่อยให้ความไม่ยุติธรรมทำลายความหวังของเรา สี่ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดีการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เท่ากับการละเลยตัวเองอย่ากลัวที่จะพูด ไม่ และอย่าลืมว่าคุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ใครรัก ห้า เวลาไม่รอใคร ทุกวันเวลาผ่านไปโดยไม่สนว่า เราจะพร้อมหรือไม่คนที่ลงมือทำแม้จะยังไม่พร้อมมักจะไปไกลกว่าคนที่รอความสมบูรณ์แบบเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นแม้จะกลัวและให้เวลาทำหน้าที่ของมัน หก ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปทั้งความสุขความทุกข์ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยน ได้เสมอเราต้องปรับตัวเรียนรู้ และเดินต่อแม้จะรู้สึกไม่พร้อมก็ตามเพราะการยึดติดกับสิ่งเดิมๆมักเป็นต้นเหตุของความทุกข์ เจ็ด คนที่คุณไว้ใจที่สุด อาจทำร้ายคุณได้มากที่สุด เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนอื่น ได้แม้เราจะรัก และไว้ใจเขามากเพียงใดความผิดหวังจากคนใกล้ตัวเจ็บที่สุด แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญว่าความรักต้องมาคู่กับการรู้เท่าทัน และการรักตัวเองเป็นหลัก แปด สุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย คุณอาจมีเงินมีชื่อเสียงหรือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดีแต่ถ้าภายในใจอ่อนแอชีวิตจะไม่มีความสุขอย่าละเลยการดูแลจิตใจพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาและให้เวลากับความสงบภายใน เก้า ไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าตัวคุณเอง คนอื่นอาจตีความคุณจากมุมเล็กๆที่พวกเขาเห็นแต่มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มคุณเผชิญอะไรมาบ้างอย่าให้คำวิจารณ์ของคนอื่นกลายเป็นเสียงหลักในชีวิตคุณจงเชื่อในตัวเอง สิบ วันหนึ่งเราทุกคนจะตาย นี่อาจเป็นความจริงที่โหดร้ายที่สุดแต่ก็คือความจริงที่สุด เช่นกันการตระหนักถึงความไม่จีรังนี้ จะทำให้เรากล้ารักมากขึ้นกล้าลองมากขึ้น และใช้ชีวิตโดยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะมาถึงหรือไม่ บทส่งท้าย การยอมรับความจริงที่โหดร้าย ไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการกล้าเผชิญหน้ากับโลกอย่างมีสติ เมื่อเราไม่หลอกตัวเองและเข้าใจธรรมชาติของชีวิต เราจะไม่เสียเวลาโทษโชคชะตาแต่จะลุกขึ้น มาเปลี่ยนแปลงอนาคตด้วยมือของเราเอง